สวัสดีค่ะ วันนี้จะจะบอก สาม สิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ เมื่อเราตามใจน้องหมาเรื่องกินนะคะ เพราะว่าเวลาเราให้อาหารน้องหมานะคะ เราจะต้องให้น้องฝึกการกินเป็นเวลานะคะ ไม่ให้อาหารพร่ำเพรื่อ
กินข้าวค่ะกินให้หมดค่ะไม่กินแม่เก็บนะ
เพราะเมื่อเวลาสุนัขรู้สึกอิ่มแล้วเขาจะไม่ยอมกินอาหารเม็ดนะคะเจ้าของจะต้องเป็นคนที่ใจแข็งงดการให้อาหารสดหรืออาหารประเภทที่
กินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะ เก็บนะ เก็บเลยนะ
ให้ เป็นอาหารของคน
เก็บนะกินกินเลยเร็ว
โดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันมีผล
กินข้าวสิคะ
ในระยะยาวกับสุขภาพน้องหมานะคะ
กินข้าวค่ะ ทำไมหนูไม่ยอมกินข้าวคะ
เราต้องฝึกจนน้องเริ่มชินกับอาหารเม็ดนะคะ ไม่ตามใจนะคะ ทุกคนในบ้านจะต้องร่วมมือกันนะคะ อันนี้เน้นและย้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใบเงินเป็นยังไงค่ะ
โอ้ยคุณยายเอาหมูเอาไก่ให้อร่อยใหญ่เลย ไม่เงยหูเงยตาเลยลูก ปกติกินน้อยไม่กินเยอะ วันนี้กินไม่ลืมหูลืมตาเลยลูก หูบีหูบี ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย มันได้กินอยู่วัน ถ่ายโฉมหน้าคนขโมยข้าวไปให้หมากิน <laughs> ใครสปอยหมา เนี่ย แล้วมันก็เดินตามคุณยายตลอดเนี่ย ฮะ แล้วมันจะกินข้าวที่แม่เอาให้ได้ยังไง ฮะ
ไม่มีแล้วลูกโบเบ
เดินตามกันต้อยต้อยต้อยนี่ฮะ ยังไงนี่เรา ฮะ ป่วยจ่ายเด้อให้หมากินถั่วทีบนี่ นู่น มันยังหาของกินอีก หนูลูก หนูไม่ได้อดอยากนะคะลูก หนูกินวันละกี่มื้อไหนบอกสิ อืม เดินตามคุณยายเป็นเงาตามตัว เพราะอะไรคะ ไหนบอกแม่ชี้เพราะอะไรเดินตามคุณยาย ฮะ หนูเดินตามคุณยายจะเอาอะไรลูก
เพราะว่ามีของกิน
อืม รู้ รู้ใช่ไหม หนูรู้ใช่ไหมว่าคุณยายใจอ่อนเอาให้หนูกินใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แม่กินอาหารเม็ดไม่กิน รอคุณยายเอาข้าวคนมาให้กิน ฮ่า กินไม่ลืม หูลืมตาเลยลูก กินไม่หายใจเลยลูก หมดแล้วเหรอ วันนี้ขอเสนอคำว่าก๋วยจั๊บอุบ
ถูกใจขนาดเลยก๋วยจั๊บอุบล
ล
ไม่เหลือครับ
ค่ะ แล้วอาหารเม็ดที่แม่ให้นั้น หนูก็จะไม่กินใช่ไหมคะลูก โอ้โห ไม่เงยหน้าเลย ตายแล้ว จะนอนได้ไหมล่ะลูก ถ้วยใหญ่ขนาดนี้ คุณยายสายสปอย ทำยังไงกับคุณยายดีเนาะ โอ้โห หนูลูกมันไม่อร่อยขนาดนั้นนะคะลูก มันไม่ดีต่อสุขภาพหนูนะคะลูก โอ้โห คุยกับแม่หน่อยค่ะ หนูคะ ใบเงินลูก คุยกับแม่หน่อย ใบเงิน ใบเงิน หันหน้ามามองแม่หน่อย โอ้โห ตายตายตาย มันเป็นยังไงคะลูก มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถึงแม้น้องหมาจะสามารถทานอาหารได้ทั้งเนื้อสัตว์และพืชผักนะคะ
ใบเงินคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกินอาหารได้ทุกอย่าง อาหารที่กินแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียหรือมีพิษก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงควรระมัดระวังในการไม่ให้น้องหมากินอาหารเหล่านั้นนะคะเข้าไป
นี่คือก๋วยจั๊บหนึ่งถุงสี่สิบบาท
อาจมีอาหารบางชนิดอาจจะมีรสชาติดีหรืออร่อยสำหรับมนุษย์ก็จริง
ห้ามอ้วกนะลูกกินเยอะขนาดนี้ ห้ามอ้วกใส่แม่นะ
แต่อาจจะเป็นอาหารอันตรายสำหรับสุนัขนะคะถึงแม้ว่าอาหารมีรสชาติดีแต่อาจจะเป็นพิษกับสุนัขของเราได้นะคะ
หนูกินข้าวเย็นไปแล้วด้วยลูก
เราจึงควรเลือกและพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะนำอาหารให้สุนัขของเราทานนะคะ รักเขาต้องดูในระยะยาวด้วยนะคะ ฝึกนิสัยในการกินให้ดีนะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เรา